สวัสดีครับคนดูสวัสดีครับวันนี้จะไม่ ROV ด้วยนะคะ ROV ROV เว้ย ROV ครับ มาผมขอเล่น ROV ป่ะ อืม เอา เอาซิลเลยซิลมา โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย วันนี้เป็นวันจีนมา มี skin เท่ด้วย ก็มีสกิลก็เท่ เอาวีป่ะ มาจัดอันดับเลย ไม่ได้ มาเอาวีกันเลยป่ะ เอาวีกันป่ะ โอ้เขาเล่นกันอาวีด้วย โอ้เล่นอาวีกันเด้อ โอ้โหเล่นอาวีกันสนุกสนานเลยป่ะ เลยโห โอ้เล่นกันสนุกด้วยโห เมื่อไหร่จะรอนานเดียวโอ้โห รอนาน เอาเลยวะอ๋อเพื่อน มา เลยอ่าเลยเลย สวยมาก มามาทุกคนโอ้
Every good man needs a good gun.
มามา อ่าบัตเตอร์ไฟอ่าเพื่อนฟาร์มคือ ของเราของเราไม่เกี่ยวเออเอาของเราเลยของเรา
Every time an enemy dies, a pixie gets her wings.
มาขอเล่นไม่ได้ มามาเอานี่เลย ตัวนี้มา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 คุณดูมาเอาตัวนี้ดีกว่าดูดิ อะไร โอ้โหตัวอีนี่ด้วยโอ้โหอีนี่ มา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 คุณดูพร้อมแล้วคุณดูปะ เล่นเลย โอ้เจอมาไปเลยให้คุณดูแบบเรียกเอา คนเลิกกันเล่นอาวีกันนะ เออมันเล่นอาวีกันนะ เอ้าอะไรอะไรทำไมเพื่อนไม่ฟังอ่ะ เอ้าเฮ้ยลืมไปอะไรมาทำไมเพื่อนไม่ฟังอ่ะคืองงจังเลย สงสัยเพื่อนไม่ฟังนะ ทรงแปลกๆว่ะ มา เขาพร้อมแล้วดูปะ
Welcome to Arena of Valor.
อัพปั๊บมา เฮ้ยรองเท้าดีกว่ารองเท้าเราต้องเอารองเท้ามาด้วย
Prepare to engage.
มารองเท้ามาผมเอารองเท้าแล้วกันไป รองเท้ามา เราเราต้องไป
Might is right.
สกินโอเคเดี๋ยวเรารอ อ่ะเดี๋ยวเราจะรอ ศัตรูมองไม่เห็นหาออก อะไรเอาใหม่ดิ มันมาแล้วมันมาแล้วคุณดู
Behold, infinity.
เอาปะเฮ้ยมา มานี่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 
Retreat!
มาดิเฮ้ยมาดิมาดิเออสวย
Blood!
เฮ้ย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 
An ally has been defeated.
ออกกันไป ขอคิวสอง อ่ะ
The cosmic winds guide me.
เพื่อนเออ สบายแล้วเพื่อนเอ้ย มาดิ สวย
Been defeated.
มึงรออะไรเฮ้ยเพื่อนเอาดิ
An enemy has been defeated.
มาดิสวย
An ally has been defeated.
มาดิ
Might is right.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ย โอ้โหคนคลิปตายแล้วเอ้ย โหคลิปเอ้ยรู้ตัวเว้ย โอ้โหโอ้โห แต่ไม่เอาไว้ ไม่ต้องเราไม่ต้องเอาเราไม่ต้องไปฟาร์มหรอก ถ้าเราฟาร์มเพื่อน
The cosmic winds guide me.
โอ้โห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  มีเยอะขนาดไหนดิ มาดิเฮ้ยมาดิ เขาบอกว่าถอยเอาก่อนนะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โหไม่เอ้ยเป็นที่ วาย ฮีโร่ ยากัน
Infinity.
ไว้ เอ๊ะเอาเลยเอาเลย
Tartarus!
เอาเลยนะ ส้มตายไป
An enemy has been defeated.
เออเออมีโดนมีโดน
Cosmic winds guide me.
มีโดนไม่โดนเลย มาดิ เอาก่อน โอเคสวย โอเคสวย อ่ะ เอาโหเพื่อนเธอเธอเธอ
Behold, An enemy has been defeated.
อุ้ยอ๋อสวยสวยเพื่อน สวย สวยเฮ้ยมาแล้วมามาแล้วสวย สวย
An enemy has been defeated.
สวย สวยเอ อดีดีเยี่ยมเยี่ยมคุณดี เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยมันตีมันตีป้อมมันตีป้อมเราละ เฮ้ยมันตีป้อมละ เฮ้ย มันตีป้อมตีป้อมเพื่อนละ เพื่อนเพื่อนตีป้อมตีป้อมสวย มาดิมาดิสวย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 
Ultimate.
มาดิ สวย
You have defeated an enemy.
สวย ตีป้อมได้อะสวย
Nice assist.
โอ้ไม่ทัน
The cosmic winds guide me.
โอ้ไม่ทันแล้วเฮ้ยสวย
Cosmic power! Don't be afraid of the dark.
มาดิมาดิ เฮ้ย ที่ถอยก่อนมาถอยก่อน ถอยก่อนป้อมเรา เฮ้ยเพื่อนได้อยู่เออ
An enemy has been defeated.
สวย
Ally has been defeated. Winds guide me.
สวย ตีป้อมได้เออสวย
Your team has destroyed a tower.
เยอะมากด้านหน้าโหด้านด้านเยอะมาก
Cosmic power!
สวยสวย สวยขอบคุณสวยขอบคุณครับ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ตีป้อมได้ฉันจะยีคุณดู
I've got all the time in the world. Ultimate!
โอ้โหตีป้อมได้แล้วคุณดูก็โอ้โห ปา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  ปิ้ว โอเค
An ally has been defeated. Onslaught.
สวย
Shut down.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ช่วยเพื่อนก่อนเลยเพื่อนเอ้ยเพื่อนจะตายแล้วเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
สวยมาดิ
Ultimate.
โอ้ขอโทษครับขอดิไม่ไม่กูไม่ไม่ไม่กูไม่ปฏิเสธเว้ยไม่ไม่กูไม่ยอมแพ้เว้ยเราต้องอยู่กลุ่มเอาไว้คุณ ดู
Your team has destroyed a tower.
สวย สวยเออสวยเออ
Onslaught.
สวยขอบคุณสวยครับขอบคุณครับเออเฮ้ยโอ้ยไม่ดีป้อมสวยอุ้ยอันนี้มันโคตรแรงมาดิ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 สวย
An enemy has been defeated.
สวยโอ้โหสวยขอบใจ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยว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 โว้ไม่มากันเตโอ้โหโหเต็มคุณดู
Cosmic power.
หมดหอยขอโอ้โหแม่งโอ้โหแล้วมากันเพื่อนร่วมทีมเนี่ยโอ้โหมากันเต็มบ้าเออเออ
The cosmic winds guide me.
เดี๋ยวไม่ไม่เราจะไม่ยีนี่ไม่เราจะไม่ยีนี่เกินไป
Bloodbath.
สวยเอ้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 ย
An ally has been defeated.
โอ้ไม่หลบ กะ โอ้ไม่หลบโหยโอ้โหไม่หลบ
Double kill.
โอ้โหเพื่อนตายกันหมดดิ
Shut down.
โอ้ยไม่เป็นไรคือ
An ally has been defeated.
แร งไม่เป็นขอโทษครับพี่สวัสดีครับคุณแม่สวยแม่ครับสวัสดีครับแม่
Your tower has been destroyed.
ใช้ได้ตอน
An enemy has been defeated.
โอเคมา
Legendary.
โอเคครับคุณดู
Double kill.
เดี๋ยวคุณดูก็ทำได้ดีมากโอเคโอเคเพื่อนดีไหมดูนี่ตีได้ไหมเพื่อนห่วยดีมากเออ
Legendary.
เออเออ
I've got all the time in the world.
เฮ้ย ป้อมอะมันตีไม่ได้อะของเพื่อนอะโอ้โหเพื่อนก็จะตายแล้วเฮ้ยไม่ดูก่อนเลยค่อยออกไปบ้านไม่ได้ละ
The cosmic winds guide me.
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันมาแล้วมันมาแล้ว
An enemy has been defeated.
ดูมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตา
Ally retreated.
ยเฮ้ยตายแล้ว
You have defeated an enemy.
โอ้โหชิปได้เยอะเลยโอ้โห
Enemy double kill.
โอ้โหโอ้โห ดูโอ้โห
An enemy has been defeated.
คุณดูถ้ามากดอ่ะนี่ไงกดนี่ได้นะมันกด
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็จะ ดู โอ้โหปืนเจิน ดูที่เพื่อนตีป้อมไหมโอเคเพื่อนตีป้อมอยู่
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Legendary.
เดี๋ยว
I've got all the time in the world.
เขาบอ กว่าถอยก่อน
Ultimate.
เพื่อนช่วยไหม
Legendary. Starfall. Enemy ultimate. The cosmic winds guide me.
I've got all the time in the world.
โอ้โหไปตีอะไรคนเดียวเนี่ย
Cosmic power. Legendary. Double kill.
The cosmic winds guide me.
ไว้อยู่กับเราไปเพื่อนอยู่กับเราอยู่กับเรา อ่ะอยู่กับเพื่อนลงทีมแล้วโอเคโอเคมา เดี๋ยวเดี๋ยว ตีให้มันแตกไปเลย สวยตีได้แล้วสวย
I've got all the time in the world.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอ้ไม่ทันเฮ้ยเพื่อน
Shut down.
เออส วยเออเยี่ยมเยี่ยม ตีป้อมมันได้ไปเลย ตีป้อมมันได้ไปเลย สวยตีได้ละสวย โอ้ตีป้อมได้แล้วเฉย ชนะได้เฉย ชนะได้แล้วโอ้ยเกือบตาย โอ้ยเกือบตายแล้วโอ้ยอาวีเอ้ยเกือบตาย เฮ้ยเกือบตายแล้วเล่นเก่งจืนโอ้โห เล่น อาวีโอ้โห โอ้แลมบอลเพื่อนแท้อ่า โอเค เฮ้ยเขาเล่นเก่งโอเคกดไลค์เพื่อนก่อนเลย โอเคกดไลค์เพื่อนโอเค กดไลค์โอเคป่ะ โอเคผมว่าแล้วคนดู ว่าอ่ะ โอเคมา โอเคครับมา แวน
It's Van Helsing time.
ยังไม่ได้อัพเพราะว่าไอ้นี่เออ ยัง มี skin ด้วย
Courage, my friend. Courage.
เนี่ยอัศวินโห โหไม่มีโคอัศวินมันด้วย อัศวินโหอัศวินไดโนเสาร์โอ้โหอัศวิน มาลูกผมขอไอ เป็นสามสามได้ไหม ดาวลงไม่ได้ว่ะโอ้ ไม่ทีมมันอันนี้มันไม่ค่อยดาวหรอก โอ้โห แม่ดาวโหลดมาเพียบเลย มันยังแบะอยู่หรือสี่เก้าอยู่มา มาจะครบมา มาเว้ยไม่ต้องขอเบอร์ มาดีครับก็จะ มามามาเอ้ยมา คืออะไรอ่ะนาคอส เอานาคอสไปเลย
Fight for a brighter tomorrow.
โอ้ย สามพันไม่เลย มามามา มาดีครับผมผมฟาร์มมา โอ้โห ไม่มีเพื่อนมาด้วยโอ้โหเล่น กันเท่านั้นโอ้โหอาจจะเป็นตัวนั้น ไอ้คนโอ้โหแวนแล้วก็เออแวนเอ้อะไรอะไร วะ แวนแล้วก็บัตเตอร์ไฟแล้วก็ไม่ได้ใครวะโอ้โหเราจำไม่ได้เลยมีแต่เราเลยเล่นเก่งกว่าที่สุดในโลกเลยไหม มา
Welcome to Arena of Valor.
มาวันนี้ผมจะฟาร์มมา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 ฟาร์ม ผมฟาร์มมา
Prepare to engage.
ไม่ไม่รอฟาร์มเลย ไม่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  ไม่ฟาร์มไม่ให้ฟาร์มเดี๋ยว
Just one knife? I can't work like this.
เอาบุ ไม่ไม่ได้หรอ นั่นไงว่าละ
Executed.
ไปโดนสันหางโอ้โห มาดิ เฮ้ยไม่งูมาดิ
I am a shadow.
มาดิ ไม่กันเหลี่ยมมา
Hush now.
First blood!
My blade quivers. It's over. Time to die.
มาดิมาดิมาดิเยอะมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจโก้โจโก้เฮ้ยสวย มาดิเฮ้ยมาดิสวย มาเอาเอาขอเป็นไอ้นี่มา ทำไมมันรอโจ๊กเกอร์มันรอนานจังเลยวะ มาดิมาดิ มาดิ
Death.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
เชียไปไม่มีคนน้ำหน้ามาดิ มาดิ มาดิมาดิ
You have defeated an enemy.
มาดิ มาดิเฮ้ยเฮ้ย ระวังระวังเพื่อนระวังระวัง
An ally has been defeated.
จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์เอ้ยว่าละเพื่อนไปคนเดียวอีกละ ไปแย่งฟาร์มของเราแล้วโอ้โห ฟาร์มของเราไปทั่วเพื่อน
My blade cuts deep.
มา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  สวยสวย เออมาแล้วมันมาแล้วเพื่อน มาดิ
For you.
มาดิเฮ้ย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  มาดิ มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมันมาแล้วไอ้โจ๊กเกอร์ ไอ้โจ๊กเกอร์แม่งเข้ามา โอ้ไม่มากูจะสู้กับหนึ่งสองได้ไหมอ่ะ
Ultimate.
Just one knife? I can't work like this.
Double kill.
มาดิ มาดิ
I am a blade.
มาดิมาดิเห็นแล้ว เฮ้ยมันเห็นแล้วสวย สวย มาเว้ยมาเว้ยไม่กลัวเว้ย เชี่ยโอ้มันเห็นกูแล้ว โอ้โห มาดิ
My blade quivers.
สวยตายแล้วเหรอเฮ้ย ตายแล้วเหรอไอ้เนี่ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
Death, you never see it coming.
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
มาดิ มาดิเออไอ้ไรมันจะแย่งเรารู้น่าจะแย่ง อ้าวมาเชื่อมันคือว่า
Just one night.
มาดิมาดิเฮ้ย
You.
เฮ้ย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 มีคนเยอะมีคน เฮ้ยโอ้โหมีเยอะ โหไม่มากันหนึ่งลุม สองลุมสามเฮ้ย มันจะไหวไหมเนี่ยเฮ้ย กลับบ้านนะเว้ยกลับบ้านไปพิวเลือดก่อน ไม่มีสองไม่มีมากันหนึ่งรุมสามใครจะไปคิดอะไร ล่ะคุณ
I am a shadow.
ใครจะไปคิดล่าแม่งมากัน หนึ่งรุมสอง
An enemy has been defeated.
สวยสวย สวย
Shut down.
โอ้โห ฟาร์ม สวย
Just one knife? I can't work like this.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปช่วยเพื่อน
An ally has been defeated.
I.
You have defeated an enemy.
I'm here for you. I am a blade.
มาดิ
Double kill.
มาดิ เล่นเหรอ แย่งเหรอฮะเล่นเหรอฮะเล่นเหรอหึไปว่าไปต่อมาละมาดิมาดิ มาดิมาดิ
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
มาดิเออ อย่ามาสั่น มาดิมาดิ
I am a shadow. Prey acquired.
เฮ้ยโห มาดิ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เหี้ย
You'll never see the
เชี่ย โอ้โห โอ้โหมีเยอะเกิ
An enemy has been defeated.
น โอ้เกือบตายแล้ว โอ้ยแม่เจ้าช่วยกวยทอโดนแล้ว
Enemy onslaught.
โอ้โห ดูดิโอ้ my god
Your team has destroyed a tower.
มา กูบ้าไปเลยบ้าไปแล้วเป็นไฟแล้ว
Down. Your tower has been destroyed.
เฮ้ยมันเสียป้อมมันเสียป้อมเราไว้โอ้โห
Your tower has been destroyed.
โห ไม่เสียป้อมของเราไป
An ally has been defeated.
เสียป้อมหรอฮะเสียป้อมหรอฮะเสียป้อมเราใช่ไหม
You have defeated an enemy.
เสียป้อมหรอฮะเสียป้อมไหมไม่ดี มันเสียป้อมหรอเสียป้อมเราหรอ
You never see it coming.
บัสมาดิ มาดิมาดิมาดิ นี่มาดิเอาวีมา มาดิไม่มีกันเหลี่ยมนะไม่มี ไม่มีกันเหลี่ยมนะมาดิคุณดูมาดิ มาดิ มาดิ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 ไหว อ้าหอแม่งเกือบตายแล้ว ไอ้โดใครมันอะทำอะไร
It's over. Time to die.
ใครมันทำอะไรอีกละ
An ally has been defeated.
โอ้ยโห
An ally has been defeated.
โอ้โห โหรู้แล้วรู้แล้วโห ลุงมาสาใครจะไปสู้ล่ะ
Shut down. Your tower has been destroyed.
โอ้เพื่อนเอ้ย ลงกลุ่ม
Your team has destroyed a tower.
เชี่ยเอ้ยกูจะไปสู้อะไรใครเนี่ย มาดิ
Your tower has been destroyed.
มาดิเฮ้ย มาดิโว้ยเอ้ยป้อมกูจะแตก
Your tower has been destroyed.
เชี่ยเอ้ยป้อมกูจะแตกแล้ว มองพวกมึงเป็นไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิ
Nice assisting. Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเอ้ยป้อมกูแตก มันจะแตกแล้วป้อม ตายเพราะป้อมแหละ โอ้โหแวนเอ้ยกูจะ
An enemy has been defeated.
ไปช่วยแวนก่อนเลย สวยเออ
I am shadow.
Double kill.
สวยสวย
Your team has destroyed a tower.
มาดิ มาดิ มาดิ
Onslaught.
สวย
Ultimate.
ตีปอนเว้ยไม่รู้เลย เอาชัยชนะไปเลย
Ace.
สวย สวยชนะ สวยเกือบตาย โอ้โห โอ้ เกือบตาย โอ้ยบอกแล้วแม่งเอ้ยเกือบตาย เพราะไอ้คนนั้นละเฮ้ยเกือบตายคนดูเอ้ยเล่นผมเกือบตายเพราะว่าผมเล่น ROV ที่สุดในโลกบอกเลย
I'm Krixi. I speak for the trees.
โอ้ยคุณดูสวย สวยเว้ยเฮ้ยสวยคนดูสวย มี level up ด้วยโหได้แล้วนะมามามีแวนด้วย
It's Van Helsing time.
สวมใส่ไปเลยมา มาผมโอเค คนดู วันนี้ขอคลิปหน้าไปก่อนแล้วคนดู เจอกันคลิปหน้าไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ